สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องคำลาและก็ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกทุกท่านเด้อครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมอีกคลิปหนึ่งเนาะครับตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วครับผมข้าวเช้ากันยังไม่ได้กินอยู่พอมีพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วบ่น้อนะครับอ่ะหลังจากที่วังช่วงประมาณตีสี่ที่ผ่านมานะครับเนาะ เพจเอาเป็น YouTube ช่องหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็ออกมาประกาศครับว่าเพิ่นสิขอเลื่อนนะครับเนาะเพิ่นสิขอเลื่อนอ่า จากวันที่สามสิบนะฮะสามสิบกันยานะฮะไปเป็นวันที่หนึ่งตุลาซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้และก็ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะ เปลี่ยนแผนนะครับแต่หลายๆคนอาจจะประมาณว่าอ่ะไหนๆก็ได้ตั้งหลักแล้วประมาณนี้ก็มีอยู่นะครับเนาะจากนั้นก็ตามแต่เนาะมาพอมาพบมาพ้อกันในคลิปนี้ก็ฝากถึงหลายๆท่านเด้อที่เพิ่น <coughs> อาจสิเปลี่ยนแผนนะครับก็สิบ่ได้ไปแล้วเพราะว่าถ้าไปวันอาทิตย์ก็สิยากการยากงานแน่แต่ละคนลางานได้ลางคนก็บ่ได้มีงานอ่าหลายต่างๆที่ว่าอ่ารอให้เท่าเฮ็ดให้เท่าอันสาสาให้เท่าเคลียร์อยู่มื้อวันจันทร์ที่สิฮอดแต่ก็สามารถลาก็ลาได้เนาะส่วนคนใดที่เพิ่นลาบ่ได้ก็กำลังใจอีกช่องช่องทางนึงก็ง่ายๆคือกันครับผมนั่นก็คือเข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิดครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเท่านั้นเองนะครับผมหลายๆคนตอนนี้ไปปูเสื้อปูซาดถ่ายอยู่ในกลุ่มปิดเรียบร้อยจับจองพื้นที่นาห้านาเวทีก็ว่ากันไปเนาะอ่ะและกามามื้อนี้ครับก็บ่ได้มีอีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยนะ ได้มาพบมาพ้อได้มาเว้าจากันตามภาษา เอฟ ซี หมอลำคณะเพชรลำเพลินแล้วก็อ่า เอฟ ซี น้องคำลารวมถึงศิลปินทุกทุกท่านที่เพิ่นอยู่ในวงเนาะอ่าเป็นกำลังเออกำลังใจให้เด้อมื้อคืนนี้ก็ซ้อมจนอู้ ห่วยตีสี่ตีห้านี่ก็สามารถสว่างสว่างแจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าซ้อมคักขนาดนี้เนาะครับกะอ่ะขอให้ผลงานด้านหน้าเวทีในวันที่หนึ่งนะครับตุลาคมที่จะถึงนี้ออกมาดีที่สุดนะครับผมโชว์ทุกโชว์ขอให้ประทับใจนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะครับผมรวมถึงนะฮะประทับจิตประทับใจ ว่าที่เจ้าภาพทุกๆคณะทุกๆสายด้วยนะครับนะฝากหมอลำเพชรลำเพลินไว้ในอ้อมกอดอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านน้ำแน่กันแล้วกันเนาะและก็ในช่วงนี้นะครับผมอ่าหลังจากที่มีการปล่อยนะครับปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ตอนนี้ก็ยังปั่นได้อยู่เด้อครับผมปั่นไปเรื่อยๆให้กำลังเออกำลังใจไปนะครับอ่ากะ หลายๆคนอาจสิเบิ่งมือละหลายๆรอบนะครับเนาะอ่าก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับยามได้ว่างก็เปิดฟังให้เพิ่นแน่นะครับน้องอ่าเพลงน้องไส้หลาครับเต้อัธชัยเพชรลำเพลินเนาะมวลมวลแห้งครับเพลงนี้ถือใจคนอกหักอยู่หรอกครับผมชื่อเพลงว่ากาบพ่อแลลูกแพ้รักนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผม บ่ปาจักเทื่อเพลงของแม่พรพิรดีเพลงนี้ก็เข้าไปฟังนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำเรื่อยๆเนาะครับเนาะถือว่าเป็นกำลังอกกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับนี่ละและก็ที่สำคัญที่ลืมบ่ได้เลยนั่นก็คือเพลงของน้องสาวครับน้องสาวคำล่าลำละครเพชรลำเพลินซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับที่เขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงของน้องคำล่าเลยนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่ากราบพ่อแลลูกแพ้รักนั่นเองนะฮะอ่ะเบาๆหลายใหญ่กันห้างพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพลงนี้พร้อมๆกันเลยกันแหละกันเนาะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคำล่าลำละครเพชรลำเพลิน กราบพ่อแลลูกแพ้รักครับขออนุญาตเปิดแทรกเพลงสตริงเลยกันแล้วกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีธุระครับผม ก็เลยอ่ะขออนุญาตมา เว้าจานำพี่น้องก่อน
ข้ามโข
จะคอยออกเดินทางเนาะ
งฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหล
วันเสาร์ครับตอนนี้
ยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลิน
อยู่ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่นอนครับผม
แส ง
อยู่มุกดาหารว่าหันกระแดดออกอยู่เด้
คำลา
อยู่มุกดาหารว่าหันแดดออกครับแต่ว่าตอนนี้ ก้อนเมฆก็เขามาบดบังแสงแดดไว้เป็นที่เรียบร้อย คิดว่ามื้อนี้มุกดาหาร น่าสิบ่ตกครับ แต่ก็บ่แน่เนาะเอาแน่เอานอนบ่ได้อีหลี <laughs> กับฝนกับฟ้านี่เอาแน่เอานอนบ่ได้อีหลีเนาะโอ้ยเนาะ อ่ะมาฟังเพลงม่วนๆไปนำกันครับ หอบฝันข้ามโขงคำล่าลำละครเพชรลำเพลินครับ หอบฝันข้ามโขงมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัว ถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสวงเงินสัว
มีเพียงน้ำเสียงติดตัวสมัครไปทั่วหลายวงหมอ
พี่น้องครับ ฝากติดตามช่องน้ำแน่เด้อครับผมเพื่อว่าผู้ใดที่เพิ่นเป็น อ่าเป็นขาจรเนาะแวะๆเขามาเบิ่งคลิปนะครับผม
เดินออกจาก
อ่าหลายต่อหลายคลิปแล้วก็บ่เคยอ่ากดติดตามช่องให้จักเทื่อ
ผิด
เปิดใจต้อนรับช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนำแน่เด้อครับผมอย่าลืมเด้อกดติดตามช่องให้นำแน่ช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองครับ กดติดตามกดกระดอกกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองเนาะ
มีสาว สวรรณเขตเพชรก็คือเพชรเพชรอยู่เพชรลำเพลิ
แล้วก็ตอนนี้ ทางช่องกะ มีโฆษณาเข้ามาแล้วครับผม
น หัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเซิน
ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่
น้ำตาบังเอิญอาความดีใจ
เอื่อยเอื่อยไอไอ น้องนุ่งจูงจองทุกทุกท่านเด้อครับผมที่เพิ่น
มีคุณแฟนเสียแฟนคลับ
บ่ข้ามโฆษณาเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆคลิปนั่นแหละครับว่า
ลาที่เมืองสารคมอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีช่วยหนุน
ดูโฆษณาให้ตลอดเลยนะไม่ได้ข้ามโฆษณานะ ผมขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจเลยครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ
ใจเป็นบุญให้คำลามีแห
แล้วก็
งใจ
ขอบคุณเอื้อยเอื้อยอ้ายที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศครับเพิ่นเพิ่นมีส่งอิหยังมาให้หนอ thanks อ่า Super Thanks บ่ครับ
ลาบ่ ได้ไปเกื้อคุณและเด้อ
Super Thanks เออแม่นครับ Super Thanks
ลา
เพิ่นส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมให้มาเท่าใดก็ให้ขึ้นไปอ่าสิบเท่าพันเท่าเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆเด้อครับผม
ไปเกื้อ คือสีสวงเขา ลาสิฟ้าวเปิด เครื่องเสียงเมื่อแฟนๆอยู่เพียงยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะ
จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฝัน จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง
พ่อแม่สบาย
<laughs> ตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็รู้สึกผิดหวังอยู่ดอกครับ
หายเป็นปลิดทิ้ง
เพราะว่าผมก็ตั้งอกตั้งใจว่ามื้อนี้เนี่ย
ซาบซึ้งน้ำใจจริง
จังไดผมก็ได้ฟ้อนหน้าฮ้านแท้ๆล่ะ
แฟน
จังไดมื้อนี้ผมก็
แฟนเสียทุกคน
ได้ถ่ายคลิป งามๆโชว์งามๆของน้องคำหล้าแล้วก็โชว์งามของศิลปินท่านอื่นๆเนาะบ่ว่าสิเป็นแม่พรพระเอกเต้แล้วก็อ่าศิลปินคนอื่นๆนำอยู่ในวงเนาะ
ยังแย่อภัยให้ลาแน่เด้อ
แต่งานเพิ่นก็เลื่อนครับ ผมก็เสียเอิกเสียใจอยู่คือกัน
ได้เพิ่มเป็นเบอร์หนึ่ง
ก็จักว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องลาวไท
เรื่องฟ้าเรื่องฝนมันก็
ย
บ่เข้าไผออกไผ
ซอย ก็บุญแล้ว
ปักธูปเป็นโรงงาน
ก็บุญ
ถ้าเพิ่นสิตกเพิ่นก็ตกครับ
เออ
เพลงน้องคำหล้ากำลังสิจบครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดสปอต โฆษณาแล้วก็ลั่นรายการปกติของเพิ่นก่อนเนาะ มาแทรกไปนี่เขาเจ้าฟังรายการอยู่เขาเจ้าก็อาจจะตกใจหรือว่าอาจจะเปิดคืนนี้ก็ได้เด้ครับ อ่ะจบลงไปครับผมหนึ่งผลงานเพลงม่วนๆของน้องคำหล้าลำละครซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับผมกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า หอบฝันข้ามโขงเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็มีสังกัดแล้วครับผมน้องคำหล้าเพิ่นมีสังกัดอยู่คณะหมอลำเพชรลำเพลินฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับให้กำลังกำลังใจนะครับน้องคำหล้าในเด้อนะครับอ่าฝากเป็นลูกในบ้านหวานในสวนของพ่อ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 แม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกทุกท่านกันแล้วกันนี่คืออ่าน้องคำหล้าครับผม สาวน้อยจากสะหวันนะเขตสปปลาวเดินทางมาข้ามฝันนะครับผมที่ประเทศไทยตอนนี้มีสังกัดนะครับเป็นนักร้องเป็นศิลปินเรียบร้อยเต็มโตเนาะเพอเพิ่นมีซิงเกิลแล้วและอยู่ในสังกัดหมอลำคณะเพชรลำเพลินครับผมอ่ะตอนนี้เนาะ หลายๆท่านก็อาจสิกำลังนอนอยู่ครับผมเพราะอาจจะเป็นมื้อวันหยุดนอนตื่นสวยก็ได้แม่นบ่ครับผมอ่ะถ้าตื่นมาแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาเบิ่งคลิปเด้อส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่นตื่นแต่เช้านะครับตั้งแต่คลิปแรกที่ผมอัดมาจนฮอดคลิปนี้ก็ฝากนำแน่ครับผมกดไลค์คลิปนะฮะแล้วก็กดแชร์คลิปนำคนทั่วประเทศคนทั่วโลกสิได้ฮู้จักหมอลำคณะเพชรลำเพลินสิได้มาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังเอิกกำลังใจนะครับศิลปินในคณะหมอลำเพชรลำเพลินและก็ให้กำลังเอิกกำลังใจน้องคำหล้านำเนาะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับผมกด ถึกใจนะฮะและก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นำแน่กันแล้วกันเด้อครับอยากให้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยเป็นที่หูจักของคนทั่วโลกนะครับผมอ่ะสำหรับในช่วงนี้ฝากไว้สนิทสกรอ่าอย่าลืมเด้อท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าเข้ากลุ่มปิดก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้ครับผมนะเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต้มเท่านั้นนะครับผมอาจสิบ่ได้เดินทางไปอ่าวันที่หนึ่งนะครับกะเข้ากลุ่มปิดเลยครับผมไปปูสาธาเลยเนาะโชว์มุนม่วนรับรองว่าปีนี้ประทับใจแน่นอนครับบ่ว่าจะเป็นเวทีใหม่ฉากแสงสีเสียงนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของป้ายไฟก็สวยมากๆเลยนะครับผมอ่ะบ่ผิดหวังผมเชื่อว่าแม่พรก็พอผู้ใหญ่บ่เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินผิดหวังแท้ๆปีนี้ทุกโชว์ต้องออกมาดีอย่างแน่นอนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปกับช่อง YouTube เจ๊กหนึ่งวันฉลองขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาสวัสดีครับ